เวลาที่คนจีนน่ะเขาจะเลือกเข้าร้านเขาจะไม่ได้ดูแค่ที่ราคานะ แต่ว่าเขาจะเลือกเข้าร้านที่ถ่ายรูปสวย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าคนจีนน่ะเขาสามารถทำเงินจากการโพสต์รูปได้ คือครั้งหนึ่งที่เขาโพสต์รูปอ่ะมันคือเหมือนกับการรีวิวหนึ่งครั้งนั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่ายอดขายที่จะเข้าเขาหรือรายได้ที่จะเข้าเขา
ดังนั้นสิ่งที่ร้านในจีนทำคือ หนึ่ง ทุกร้านจะมีมุมถ่ายรูปไว้แบบตั้งใจ สอง มีไฟสวย มีจุดไลฟ์ มีจุดโชว์สินค้า สาม มีจุดทดลองสินค้าที่ถ่ายคลิปสวยเป็นพิเศษ สิ่งที่เจ้าของธุรกิจในไทยเอาไปใช้ได้ก็คือ หนึ่ง คุณต้องจัดมุมที่คนยืนถือสินค้าแล้วถ่ายภาพสวย สอง ต้องทำแพ็กเกจจิ้งให้เด่นเวลาที่มันอยู่ในรูป สาม ทำกิจกรรมให้ลูกค้าอยากถ่ายลงโซเชียล
ดังนั้นค่ะ ร้านไหนที่ตอนนี้ไม่มีมุมถ่ายรูปสวยๆนะ คุณเสียโอกาสทางการขาย ถ้าใครไม่อยากตกเทรนด์ติดตามครูเฟิสไว้ได้เลย เดี๋ยวจะเอาเทรนด์ดีๆมาแชร์อีก